6ลัคนาราศี5วันเกิด 10 มิถุนาดาวพุธย้ายราศีจะส่งผลให้วาจาทรงเสน่ห์ดี มีโอกาสพาชีวีสมหวัง10 มิถุนายน 2567 นะ เวลา 6:45 นาทีดาวพุธจะย้ายราศีจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนจะส่งผลให้ 6 ลัคนาราศี 5 วันเกิดดังต่อไปนี้นะ วาจาดี วาจาทรงเสน่ห์ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะ วาจามหาเสน่ห์ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จความสมหวังทั้งเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงินความรักนะวาจาที่ดีการสื่อสารที่ดีจะส่งผลนะหรือช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องติดต่อสื่อสาร ใช้วาจาใช้การสื่อสารช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้แก่ชาวลัคนาราศี มิถุน ธนู ตุลสิงห์พฤษภและกันย์และ 5 วันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ จันทร์ อังคารพฤหัสและเสาร์ค่ะ5วันเกิด 6 ราศีนะที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยช่วงเวลานี้วาจาดีวาจาทรงเสน่ห์นะหยิบจับทำอะไรนะสื่อสารใดๆมีโอกาสว่าการเจรจาจะราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรือง ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ